ต่อมามาดูวิธีการเซต Heading สาม นะคะ ในเอกสารชิ้นนี้ Heading สาม จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ เป็น Heading สอง แล้วก็จุด แล้วก็ตามด้วยหัวข้อย่อยนะคะ ก็จะเป็น Heading สาม นะนะคะ โอเค นะคะ วิธีการนะคะ ก็คือว่านะคะ เราเอาเมาส์ไปคลิกบริเวณของที่ต้องการให้เป็น Heading สาม นี่แหละนะคะ แล้วก็เลือกเป็น Heading สาม ซะนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ เราก็ต้องทำการ เปลี่ยนรูปแบบนิดนึงนะคะ ของตัว numbering นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะใส่ เลือก การใส่ numbering แบบที่ว่ามันผูกพันกันนะคะ ก็คือมี heading หนึ่ง heading สอง heading สาม นะคะ เลือกอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เป็น multi level นะคะ แล้วเราก็เลือกไปที่ heading หนึ่ง สอง สาม อันนี้นะคะ เราจะได้ติด heading หนึ่ง มาด้วย ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการแก้ไข นะคะ ก็ไปกดที่เดิมนะคะ แล้วก็เลือก define new multi level list นะคะนะทีนี้นะคะเราก็ จะมาที่เลเวลที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเลเวลที่หนึ่งเนี่ยเราจะไม่ใส่เลขนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลื่อนออกไปอย่างนี้ นะคะ อย่างนี้นะนะคะ แล้วก็มาที่เลเวลที่สองนะคะ มันจะติดจุดอยู่ข้างหน้านะคะ เราก็ไม่เอา เอาจุดออก นะคะ แล้วก็มาเลเวลที่สาม ประมาณสามเลเวลก็ก็พอเนาะนะคะ เราก็จะไม่เอาจุดแล้วก็จุดออกนะคะ เพราะนั้นเราจะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกโอเคไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจึงทำการเปลี่ยนฟอนต์นะ ก็มาที่ตัว heading สาม นะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ เลือก modify นะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น time นะ สิบสอง แล้วก็ตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็ขยายนิดนึงนะคะอ่าได้แล้วก็โอเคไปนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ heading สาม ตามนี้แล้วนะคะ